ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบคารวะพระอาจารย์ และขอเจริญพร ท่านมหาเศรษฐี ผู้บุญพระพุทธศาสนา ผู้มีใบหน้าสว่างกระจ่างด้วยออร่า มุ้งมิ้ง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 ยิ่งกว่าใครๆในโลกล่าทุกท่าน
สาธุ
กระผมสามเณรดุสิตบุญนาค ชื่อเล่นชื่อเขต ชื่อบาลีมันตี แปลว่าผู้มีความคิด คือมีความคิดที่ดีเลยออกบวช ขอเสียงคุณโยมสาธุการนะครับ
สาธุ
กระผมชื่อว่าสามเณรภัทรพลพลเยี่ยม ชื่อเล่นชื่อว่าสามเณรนนท์ ชื่อภาษาบาลี ชื่อว่าวินยู แปลแปลว่าผู้รู้วิเศษ คือรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ รู้ธรรมะสุขใจปลอดภัยทั้งชาตินี้และชาติหน้า สุข
สาธุ
สุขทางโลกอาจจะสุขแค่ชาตินี้ แต่ถ้าชาติหน้าไม่มีธรรมะแล้วแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าทุกข์ลำบากแน่นอน
สาธุ
ซื้อหวยยังมีลุ้น ซื้อหุ้นยังมีแบ่ง แต่ชีวิตถือว่าของจริง จะไปลุ้นจะไปแบ่งความสุขจากใครไม่ได้เลย
วันนี้ญาติโยมมากันเยอะนะครับ ขอเล่าอะไรอะไรสู่กันฟังสักนิดหนึ่ง เมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา สามเณรจิตตก คิดอยากจะสึก ตกกลางคืนจำวัด ฝันเห็นหลวงปู่วัดปากน้ำ ฝันว่าสามเณรสี่รูปก็อยู่ในฝัน วิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้น หลวงปู่ท่านไม่รู้มาจากไหน สีผิวท่านสีทองผ่องไพใสสว่างมากเลย ขณะนั้นใจปลื้มมากๆ เลยเข้ามากราบแล้วเข้ามากราบหลวงปู่ แล้วหลวงปู่ท่านก็เทศแบบดุๆว่า มึงมาบวชแล้วได้อะไร มึงมาบวชทำไม มึงบวชยังไม่ทันข้ามวันข้ามคืน มึงจะสึกแล้วเหรอ ตื่นเช้ามา ก็รู้สึกมีความสุข ไม่รู้ว่าโดนด่าหรือโดนชมก็ไม่รู้ ตอนพอภาคบ่ายนั่งสมาธิ ก็เห็นหลวงปู่อยู่กลางดวงใสให้คุณโยมได้บนทุกท่านนะครับ
สาธุ
แค่นี้ก็มีกำลังใจบวชอีกยาวเลยครับ ตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต
สาธ
ก็ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตเลยครับ
ุ
อุลัง ทัตตวา พุทธศาสเนได้อย่างแน่นอน ที่พูด ที่พูดถึงเรื่องหลวงปู่ เพราะว่ากฐินของพวกเราเราก็บูชาธรรมหลวงปู่ด้วย และทุกท่าน และ จะทอดกฐินบูชาธรรมหลวงปู่ท่านด้วย เราจะได้ได้บุญหลายชั้น เมื่อจะรวยก็จะรวยซ้ำรวยซ้อน รวยทุกวันรวยทุกชาติ รวยบุญรวยบารมี รวยความสุขรวยความสำเร็จ เข้าพระนิพพานกันได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว
สาธุ
และทุกท่านทราบไหมครับว่ากฐินของพวกเราที่ทำในวันนี้จะนำไปทำอะไร เราจะนำมาสร้างอาคารแก้วสารพัดนึก ให้คุณคุณโยมที่ทำบุญก็ขอให้ได้บุญไปทุกภพชาติ ติดตะให้บุญตัวนี้ติดตามคุณโยมไปทุกภพชาติ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คู่บุญพระพุทธศาสนาไปทุกภพชาติครับ
สาธ
น้องสามเณรนนท์ดูโยโนะทราบไหมครับว่าทำไมโยมโยมชอบทำบุญกฐินกัน
ุ
I know I know แต่ถ้าจะให้สามเณร แต่ถ้าจะให้สามเณรตอบเอง สามเณรก็จะขอตอบแค่สามคำ คือ สุดยอดบุญ
อ๋อ
ส่วนยิ่งกว่าสามคำนั้น ต้องพบอีกสองเณร จะกี่คำ สองพี่เณรช่วยดูเวลาด้วยนะครับ
สาธุ
กินาโมสิ
อาหัง ภันเต ทะโขนามะ กินนาโมสิ
อะหังอาวุโส ธัมมิโกนามะ
แปลกันได้ไหมโยม
ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสามเณรจะแปลให้ฟัง What is your name?
อ๋อ
My name is ทักขะสามเณร
ยุคนี้ยุคไอที ยุค เอ อี ซี ยุคผู้มีบุญบารมี พระพุทธศาสนาจะเผยแผ่ไปทั่วโลก ลูกเณรเลยจะฝึก Speak English and Speak Bali กันนิดหน่อย เพราะภาษาอังกฤษเปรียบดังนาทีธารา ภาษาบาลีเปรียบดังปลา ถ้าไม่อยู่คู่กัน โลกคงขาดความรู้เรื่องโลกและชีวิต และวันนี้เป็นวันดีวันที่แปด ตามโหราพยากรณ์ท่านว่า ใครทำบุญวันนี้จะหล่อ สวย รวย เก่ง ร่ำรวย รุ่งเรือง มีดวงปัญญาสว่างไสว น้ำใจงามประดุจพระโพธิสัตว์เลยทีเดียว
สาธ
เผอิญวันนี้คุณโยมทุกท่านได้มาร่วมกันทอดกฐิน
ุ
ก็ขอให้เป็นตรงตามโหราพยากรณ์ท่านว่าเลยนะครับ
สาธุ
เมื่อกี้สองพ่อหน่อเณรได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ทำไมกฐินถึงเป็นสุดยอดบุญ น้องเณรออโต้ทราบไหมครับ
ทราบครับ กฐินเป็นสุดยอดบุญ เพราะเป็นมหากาลสังฆทาน เป็นงานบุญพุทธานุญาต เป็นโอกาสถวายธงชัยอรหัต อานิสงส์จัดว่าสูงสุดก่อนนิพพาน รายละเอียดคงต้องให้พี่เณรพฤกษาทยายแล้วนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าพระพุทธศาสนามาถึงเมืองไทยได้อย่างไร พวกเราคงคุ้นกับกลอนที่ว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วนห้าพันปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมแทบบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากลอนนี้ใครเป็นผู้แต่ง การจะกอบกู้กรุงศรีมาเป็นราชธานี และก่อกำเนิดเป็นรัตนโกสินทร์นั้น เรียกได้ว่าพระเจ้าตากทรงเป็นทั้งหลักใจและหลักชัยของคนในยุคนั้น ชนิดที่ว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทีเดียว แต่จุดที่สำคัญของกลอนนี้อยู่ที่ว่า ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพุทธโคดม หลังจากที่พระเจ้าตากกู้กรุงศรีชิตังเมแล้ว เรียกได้ว่าประเทศของเราเป็นทั้งของอาณาจักรและพุทธจักรจึงได้เจริญผ่านยุคต่างๆ ดังคำพยากรณ์ของแต่ละยุคว่า มหากาลพานยักษ์รักมิตรสนิทธรรมจำแขนขาดราชโจรชนร้องทุกข์ยุคทมิฬถิ่นกาขาวชาวศิวิไลไทยมหารัฐ นี้ย่อมแสดงว่าเพราะประเทศของเรามีพุทธจักรอยู่ด้วยจึงทำให้เจริญผ่านยุคต่างๆและใกล้จะถึงยุคไทยมหารัฐยุคไทยสว่างไสวไปทั้งโลกแล้ว
สาธุ
แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไทยหลงรัฐมากกว่า เพราะเป็นไทยจากการปกครองของชนชาติอื่นเป็นไทยจากการเป็นทาสของอบายมุขจะไม่เป็นไทยแล้วเริ่มจะเกิดภาวะความสับสนในความเป็นพุทธจักรของตัวเอง ในเวลานี้มีอะไรในเมืองไทยที่บ่งบอกความเป็นเมืองพุทธ ในเวลานี้มีอะไรในเมืองไทยที่บ่งบอกถึงความสงบสันติอหิงสาการไม่เบียดเบียน ในเวลานี้มีอะไรในเมืองไทย ที่คนไทยรักและหวงแหนที่สุด การเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านจะมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีสิ่งที่บ่งบอกความเป็นเมืองพุทธในประเทศไทย การเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านจะมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีสิ่งที่บ่งบอกถึงความสงบ สันติอหิงสาการไม่เบียดเบียนอยู่ในประเทศไทย การเป็นชาวพุทธในทะเบียนบ้านจะมีประโยชน์อะไร ถ้าสิ่งที่คนไทยรักและหวงแหนที่สุดคือพระพุทธศาสนาไม่มีอยู่ในประเทศไทย ถึงเวลาแล้วที่พวกเราชาวพุทธแท้จะต้องออกมาปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา และหน้าที่นี้ก็ไม่ใช่เฉพาะของหลวงปู่ หลวงพ่อหรือหลวงพี่ทั้งหลายที่อยู่ในวัดเท่านั้นแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาอย่างน้อยก็อย่างพระเจ้าตาก กิจโฉ พุทธา นมุปาโท การเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการยาก เพราะพระองค์ต้องสร้างบารมีอย่างยาวนาน ลำพังเพียงแต่การเข้าพระนิพพานของพระองค์เองนั้นเป็นการง่าย แต่ที่พระองค์ต้องสร้างบารมีอย่างยาวนานนั้นเพื่อใคร การที่จะมีบุคคลสักคนหนึ่งสร้างความดีเพื่อคนทั้งโลก บุคคลนั้นควรถูกลืมหรือ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนั้น ควรถูกมองข้ามเป็นช้อยสุดท้ายที่พวกเราควรให้ความสำคัญงั้นหรือ งั้นพวกเราคงไม่ต่างกับชาวโลกทั่วไป ที่มามืด อยู่มืด แล้วก็มืดไป และน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงภารกิจในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องทำกันเป็นทีม ดังที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ท่านกล่าวไว้ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว และจะต้องเป็นคนจริง ดังปราชญ์ท่านว่า เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ด คนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่า เพชรแกร่งได้ก็เพราะผ่านกาลเวลา คนใจกล้าก็เพราะผ่านการอดทน แพ้เป็นฐานผ่านจึงเป็นเพชร ความสามัคคีและความเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้ เพราะบัดนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับภารกิจใหม่ในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา นั่นคือโครงการบวชสามเณรล้านรูปนั่นเอง ลูกหลานมหาปูชนียาจารย์ทั้งหลายยังจำได้ไหมว่า ถ้อยคำนี้เปรียบเสมือนธงชัยของหมู่คณะเรา ทวยเทพผู้สถิตณผาดำเอ๋ย ข้าผู้ครองผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ จะขอปักธงรบอหิงสาปารโมธัมโม ขึ้นณที่นี่ ในดวงใจของข้า เหนือขุนเขาอันเป็นสิริ ซึ่งเป็นที่สถิตแห่งจอมไทย ข้าขอประกาศว่า ข้าจะขอพลีชีพนี้ เพื่อพระพุทธศาสนา จะบ่มบารมีให้รอบ จะยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ ตราบใดที่สรรพสัตว์ทั้งหลายยังเข้านิพพานไม่หมด ข้าจะขออยู่เยี่ยงนี้เพื่อย่ำธรรมเภรีโปรดสัตว์โลกต่อไป และจะขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ขอสันติสุขจงมีแก่สรรพสัตว์ เธอแสดงถึงมโนปณิธานของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ที่ท่านต่อสู้มาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบเจ็ด พรรษา ภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ด้วยการสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างคนให้เป็นคนดี สมณสะอปะจังสามเณโร เหล่ากอของสมณะชื่อว่าสามเณร ผมเป็นสามเณร เป็นเหล่ากอของสมณะ เป็นลูกหลวงพ่อ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ร่วมสร้างภารกิจนี้ เพราะจะเกิดผลดีมากมาย คือเด็กๆนับล้านได้ออกบวชตามพระพุทธองค์ อสงไขยบุญนับไม่ถ้วน จะแผ่ครอบโลกให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆ ที่กำลังครอบงำโลกอย่างน่ากลัว ศีลธรรมที่ถูกอบายมุขโขกสับจะกลับมาฟื้นฟูด้วยต้นกล้าแห่งความดีนับล้านต้น ที่จะเติบใหญ่เป็นต้นไม้แห่งความดีในวันข้างหน้า เสียงสวดมนต์จะก้องกังวานไปทั่วทั้งแผ่นดินไทย ภาพการนั่งสมาธิทำใจหยุดใจนิ่ง จะมีเห็นทั่วไป การทำทานรักษาศีลจะมีเห็นทุกหย่อมหญ้า วัดร้างหลายพันวัดจะกลายเป็นวัดรุ่ง เพราะโครงการนี้คือโครงการสถาปนาว่าที่เจ้าอาวาส
สา
และแน่นอนว่าผู้ที่ร่วมทีมที่เป็นชาวพุทธแท้ทุ่มเทให้กับงานนี้ จะทำให้มีสายบุญผูกแน่นเหนียวกับพระพุทธศาสนา จะทำให้มีดวงปัญญาสว่างไสวเหมือนพระสารีบุตรเถระที่ท่านไม่เคยลืมบุญคุณใคร เพราะเราไม่เคยลืมบุญคุณของพระพุทธเจ้าของพระศาสนา จะทำให้เรามีฤทธิ์มากเหมือนพระพระโมคคัลลานะเถระที่ท่านรับผิดชอบต่องานต่างๆ เพราะเรารับผิดชอบต่องานพระศาสนาซึ่งเป็นงานส่วนรวม แน่นอนว่าผู้ที่ร่วมบุญบวชสามเณรล้านรูปนั้น จะทำให้เป็นมหาเศรษฐี มีสายสมบัติอัศจรรย์ทันใจ สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ
สา
บวช
ธุ
บวชสามเณรล้านรูปดีอย่างไร สามเณรคิดว่าคนที่น่าจะได้ฟัง ไม่ใช่หนูน้อยทั้งหลายที่ออกบวช แต่คือผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ควรมารู้ด้วยกันและปฏิบัติด้วยกัน เพราะอย่างไรเมื่อพ่อแม่ปูเดินอย่างไร ลูกปูย่อมจะเดินอย่างนั้น ซึ่งพ่อแม่จะต้องเดินแบบปูชนียบุคคล เป็นต้นแบบให้ลูกหลานให้ได้ การออกบวชของเด็กๆนับล้านไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่ยากยิ่งกว่าคือผู้หลักผู้ใหญ่จะออกมาทุ่มเทให้กับงานนี้สักเท่าไหร่ โลกแล้วแต่เรา ศีลธรรมแล้วแต่เรา ชีวิตที่มีคุณค่า เกิดมาสร้างความดี อยู่เพื่อตน อยู่แค่สิ้นลม แต่อยู่เพื่อสังคม อยู่คู่ฟ้าดิน
สาธุ
ก่อนชวานชีวิตดวงนิดน้อย จะดับผลอยเป็นดวงไฟที่ไร้ค่า เราจะมองให้มันดับลับกับตา หรือจะจุดให้เจอจ้าชั่วนิรันดร์
สาธุ
ร่ายมาซะยาว แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับ กฐินเป็นสุดยอดบุญ เพราะลูกเณรอยากจะให้ทุกท่านเห็นภาพว่าพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นได้อย่างไร ดำเนินมาถึงเมืองไทยยากอย่างไร และปัจจุบันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นลูกเณรขอฝากโครงการบวชสามเณรล้านรูปไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุ
มาต่อกฐินเป็นสุดยอดบุญ เพราะ เป็นมหากาลสังฆทาน เป็นงานบุญพุทธานุญาต เป็นโอกาสถวายธงชัยอรหัต อานิสงส์จัดว่าสูงสุดก่อนนิพพาน คือ ลูกเณรขออธิบายสั้นๆว่า เป็นมหากาลสังฆทาน คือหนึ่งปีหนึ่งวัด จัดหนึ่งครั้ง ถ้าพลาดแล้วถือว่าพลาดเลย ต้องรอปีหน้า และยังเป็นมหาสังฆทานอีกด้วย ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นประมุขแห่งทานทั้งปวง เป็นงานบุญพุทธานุญาต คือ พระองค์ทรงมุ่งเน้นชัดเจนว่าให้พระภิกษุสงฆ์และสามเณรกระทำ ผู้รักพระพุทธศาสนาจึงจะต้องทำ เป็นโอกาสถวายธงชัยอรหัต ไทยธรรม คือผ้าไตรจีวร เครื่องใช้ของพระมีอยู่ ผ้าสี่ เหล็กสาม น้ำหนึ่ง ได้แก่ ผ้าสี่ คือ จีวร สบง สังฆาติ รัดประคต เหล็กสาม คือ บาตร เข็ม มีดโกน น้ำหนึ่ง คือธรรมกรก หรือที่กองน้ำนั่นเอง ซึ่งโยมๆทั้งหลายที่จะถวายก็ไม่มั่นใจว่าพระท่านจะเอาไปใช้หรือเปล่า แต่งานนี้ถือว่ามาถูกงาน เพราะพระท่านเอาไปใช้แน่นอน ถือว่าพระรูปไหนได้ห่มผ้าผืนนี้ อกแตะเส้นชัยพระนิพพาน แต่ห่มผ้าผืนอื่นยังถือว่าอีกไกล โยมโยมทั้งหลายก็ถือว่าอกแตะเส้นชัยพระนิพพานเช่นเดียวกัน
สาธุ
และน้องเณรออโต้ทราบไหมครับว่าเมื่อพระภิกษุสงฆ์และสามเณรท่านใช้จีวรจนเก่าแล้ว ท่านจะเอาไปทำอะไร
ทราบครับ พระอานนท์ท่านบอกว่า เมื่อพระภิกษุสงฆ์และสามเณรใช้จีวรจนเก่าแล้ว จะนำไปขึงทำเป็นฝ้าเพดาน เมื่อมันเก่าแล้ว เก่าลงไปอีก ก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูฟู่หรือผ้าปูที่นอน เมื่อมันเก่าลงไปอีก ก็จะนำมาทำเป็นอาสนะสำหรับรองนั่งของพระภิกษุและสามเณร พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เมื่อมันเก่าเก่าลงไปอีก ก็จะนำมาทำเป็น ผ้าเช็ดเท้า เมื่อมันเก่าเก่าลงไปอีก ก็จะนำมาทำเป็นผ้าเช็ดธุลีหรือผ้าเช็ดฝุ่น เมื่อมันเก่าจนใช้ไม่ได้ ก็จะนำมาโขลกให้ละเอียด คลุกกับโคลน โบกข้างฝากุฏิ เห็นไหมล่ะครับ ไอเดียของพระอานนท์ช่างบรรเจิดสุดๆ ขอเสียงสาธุการ
สาธุ
อานิสงส์จัดว่าสูงสุดก่อนนิพพาน คือชีวิตในรั้วมหาลัย เมื่อใกล้จะจบ ย่อมอยากได้เกียรตินิยมฉันใด ชีวิตในสังสารวัฏเมื่อใกล้จะเข้าพระนิพพาน ย่อมอยากได้บุญอันสุขสมบูรณ์ นั่นคือถ้าเป็นชายก็ปรารถนาจะได้บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ปุ๊บปั๊บจีวรก็ลอยมา คลองกายเป็นพระเถระร้อยการฝนทีเดียว ถ้าหากเป็นฝ่ายหญิงก็ปรารถนาจะได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาท เครื่องประดับประดาเลิศหรูอลังการวิมานเทพกันทีเดียว เรียกได้ว่าเมื่อนางงามจักรวาลมายืนใกล้ จะกลายเป็นนางงามจักรยานไปเลย สุดท้ายนี้ลูกเณรขออนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพประกอบด้วยคุณจรูน บุญยบุตร คุณสุนทร คุณ จิรวัฒน์ศรีสัตนา คุณจิราภา บุญยบุตร และท่านฐานะบดีทุกๆท่าน ตลอดจนท่านสาธุชน ผู้มาสร้างบุญบารมี สร้างความมั่นคงให้พระพุทธศาสนา ขออำนวยอวยพร ขออานุภาพพระรัตนตรัย อานุภาพมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ส่งผลดลบันดาลให้คุณโยมทุกท่าน มีอายุยืนยาวร้อยการผล วันนะงามเลิศล้นผ่องชวี สุขสุขสดใสไปทั้งปี พระละมีแกล้วกล้าสู้การงาน ปฏิภาณหานกล้าขนานัก ธนทรัพย์เนืองแน่นเป็นแก่นสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่ทุกท่าน ตราบพระนิพพานเทิน
สาธ
ตั้งใจรับพรนะคุณโยม
ุ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ